ที่โทรออกอะ เบอร์เรานะ
เราไม่ได้ขอ
เอานะเธอขอเราให้อะปลายทางมันก็เหมือนกันนั่นแหละ
เดี๋ยวนะนายแกมึงเป็นใคร
ถ้าไม่จำเป็นอะหลัง4 ทุ่มอย่าโทรมานะ
ยมมึงไม่เอากูขอนะ ผู้ชายแบบนี้อะโลกส่วนตัวมันเยอะมึงอะเอามันไม่อยู่หรอก
ทั้งวงมีคนเดียวเนี่ยเหรอ
มี2 คนครับเป็น duo band ครับ
แต่งตัวเนี่ยแล้วรองเท้าก็ใส่คนละสีเนี่ยนะ
มันเป็นสไตล์ครับ
ห
มายความว่ายังไง
ผมเป็นอินดี้ครับผมทำตามใจตัวเองไม่ทำตามใจใครผมไม่เน้นขายครับ
ไม่เน้นขายสบายแล้วล่ะกู
พ่อเจอสาวมาเห็นแล้วหัวใจเต้นแรง
ไปซ้ำเขามาหรือยัง
มึงเจอเขาจะไปคิดอย่างนั้นได้ไง
ทำไมไม่ซ้ำเราลูกการซ้ำกันมันเป็นศิลปะไปกลับไปซ้ำเขา
ป้าไอ้เขมไม่ได้อยากได้ร่างกายเขาหรอก
กูอยากได้วะ
นั่นไง
คนเตะทั้งพ่อทั้งลูกอะ
แกเคยเจอคนที่มันแบบแปลกจนแกต้องคิดถึงปะวะ
มึงคิดถึงมัน มึงมันเลวอีผู้หญิงใจง่ายอีชายร่างกายเปลืองมึงทอดสะพานให้มัน
ฮะอะไรของมึงเนี่ย
คือ ว่าจะชวนกินข้าวอ่ะ
ฉันขี้เกียจไปอ่ะนายไปเหอะ
เราไม่ได้ชวนไปไหนเราชวนกินข้าวเราทำข้าวมาเองกล่องหนึ่งให้เราอีกกล่องหนึ่งให้เธอไง
แม่หนูว่ามันเกินไปแล้วนะ
เกินไปยังไง
เกินมาคนหนึ่ง
กูจะฝากของไว้เพื่อนเขาหน่อยได้ปะ
อะไรวะ
เข็มกัดรูปหัวใจ เขาคือคนที่พอดีสำหรับกูนะเว้ยฮะ โคตรอยากเจอเลยอ่ะกูอยากโดนอ่ะเฮ้ย
อาจารย์แนะแนวแนะนำให้ไปบวชใครไม่เข้าใจ ก็ไม่เป็นไร แค่เธอเก็ตฉันก็โอเคลา ลาลา ลาลา เออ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 
เฮ้ย
เราจะมาบอกเธอว่า ถึงหน้าตาเราจะหล่อสู้ไม่ได้อะ แต่หัวใจเราอะ หล่อมาก
ฮะ
สุดเขตเสลดเป็ด
คนนู้นก็เรียกเด็กแว้นคนนี้ก็เรียกเด็กแว้นที่หลังอย่าเรียกว่าเด็กแว้นกูคือวีรบุรุษนักบิดเว้ย
แต่ผู้หญิงก็ยังเป็นสกอยอยู่เหมือนเดิมไม่ใช่เหรอ
อย่าเรียกสกอยเว้ย
และให้เรียกว่าอะไรครับ
พริตตี้รองเท้าแตะ
และคุณจะหลงรักคนที่ใช้หัวใจพูด